สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะพบกับครูปอยในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ โดยวันนี้นะคะครูปอยก็มีเพลงมาให้เด็กเต้นกันด้วยค่ะ เด็กๆรู้ไหมนะว่าวันนี้นะคะเราเรียนหน่วยอะไรเอ่ย หน่วยผลไม้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเต้นแล้วก็ร้องเพลงผลไม้กันนะคะ วันนี้เราก็จะมาเคลื่อนไหวทำทำความอบอุ่นร่างกายก่อนนะคะ โดยท่าแรกนะคะให้เด็กเอาแขนตั้งฉากนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ ห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใครเด็กท่าต่อไปนะคะครูก็จะให้เด็กนะคะ ยืดตัวนะคะห้าครั้งค่ะ ถ้าเกิดเด็กพร้อมแล้วนะคะเราจะมาเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใครเด็กเก่งมากนะคะ ต่อไปครูปอยก็จะพาเด็กสอนเด็กๆนะคะร้องเพลงผลไม้ไทยค่ะ โดยรอบแรกนะคะ คุณครูปอยก็จะร้องให้ฟังก่อนค่ะ ดูสิผลไม้ไทย มีลำไยและส้มโอ มะละกอและแตงโม ผลโตโตมีมากมาย มีไว้ขายและรับประทาน มีไว้ขายและรับประทาน ใครเด็กไปนะคะ คุณครูปอยก็จะร้องทีละหนึ่งท่อน แล้วก็ให้เด็กนะคะร้องตามทีละหนึ่งท่อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม ดูสิผลไม้ไทย มีลำไยและส้มโอ มะละกอและแตงโม ผลโตโตมีมากมาย มีไว้ขายและรับประทาน มีไว้ขายและรับประทาน ใครเด็กรอบต่อไปนะคะ เราก็จะมาลองพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม ดูสิผลไม้ไทย มีลำไยและส้มโอ มะละกอและแตงโม ผลโตโตมีมากมาย มีไว้ขายและรับประทาน มีไว้ขายและรับประทาน ใครเด็กเก่งมากเลยนะคะ รอบต่อไปนะคะ เราก็จะมาร้องเพลงค่ะ แล้วก็ทำท่าทางประกอบด้วยนะคะ ถ้าเกิดเด็กพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ดูสิผลไม้ไทย มีลำไยและส้มโอ มะละกอและแตงโม ผลโตโตมีมากมาย มีไว้ขายและรับประทาน มีไว้ขายและรับประทาน ใครเด็กอีกรอบนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม ดูสิผลไม้ไทย มีลำไยและส้มโอ มะละกอและแตงโม ผลโตโตมีมากมาย มีไว้ขายและรับประทาน มีไว้ขายและรับประทาน ค่ะเด็ก วันนี้นะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะของครูนะคะ ในหน่วยผลไม้ก็จะลงเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย